สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมคนเดิมในรายการเด็กชายเพชซี่ Channel และในคลิปนี้ผมก็มาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด ตอนที่น่าจะ ตอนที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะไป สำรวจ Nether Fortress กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน Nether แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นฐานทัพที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
Okay.
เราจะมาเอาของกันนะครับ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เรา เจอโครงกระดูกดำนะครับ เราต้องจัดการมันครับ นี่ตีเบส มาเลย ซึ่งในนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้อง โอ๊ยโอ๊ยโดนตี โอเคเราจะไปทางนี้กันนะครับ ทางนี้อ๋อตรงนี้ทางตันนะครับ ท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นลาวา ตรงนี้เป็นลาวานะครับคุณผู้ชม ตรงนี้โอเคเราจะยังไม่ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นทางตันเนาะ โอเคเราจะตรงไปเลยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นจุดเกิดของมันนะครับ โอ๊ยโอ๊ย ติดไฟครับท่านผู้ชม เพราะว่าเรายังไม่ฆ่าพวกมันดีกว่าเราไป หาของกันก่อนดีกว่านะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดของมันนะครับ เราต้องอุดเอาไว้ นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป สำรวจทางนี้กันบ้างนะครับ โอ้เจอหีบเลยครับทุกคน ว้าวเจอหีบด้วย โอ้อุ้ยมี nether wart ด้วยนะครับทุกคน นี่ของที่ผมต้องการนะครับ ก็มีทอง มี obsidian นะครับ ในหีบนี้นะครับ โอ้โหตรงนี้เป็นลาวาเลยนะครับ ท่านผู้ชม โอเคเรายังไม่เปิดกล่องตรงนั้นนะครับ เราจะไปทางนี้ก่อน โอ้มีกล่องด้วยครับทุกคน อ๋อ มีเกาะม้านะครับ เกาะม้า ตรงนี้ทางตันนะครับ ทุกคน เราจะไม่ไปละเราจะไปทางงั้นกันนะครับ ทุกคนไป ซึ่ง โอเค ถ้าเกิดผมสำรวจ Nether Fortress เสร็จเนี่ย ผมก็จะไปทำฟาร์มแตงโมนะครับทุกคน แล้วก็ฟาร์มฟักทองนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกกับชาวบ้านเนาะนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตรงนี้เป็นลาวา โห ตรงนี้เป็นลาวาเต็มเลยครับทุกคน ตรงนี้มีหีบด้วยครับ เจอหีบอีกแล้ว หีบ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่ทองแล้วก็อานม้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าเกิดโชคดีหน่อยเนี่ย เราก็จะเจอเพชรด้วยนะครับ ในกล่องนี้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม โอเค เราจะไปทางนี้กันนะครับ ทางนี้ โอ้ เจอ Nether wart ด้วยครับ พื้นที่เพาะปลูก โอเค เราจะเก็บไปนะครับ ขโมยไปให้หมดเลย โอเค ขโมย แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะฟาร์มแท่ง blaze ด้วยนะครับ ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตีนะครับ ก็จะฟาร์มไปเลยนะครับ ฟาร์มให้ได้เยอะๆ ตอนนี้เรามีแค่ 10 อันนะครับ ทุกคน เราจะฟาร์มให้ได้สักประมาณ 16 แท่งก็พอนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเข้ามาบ่อยๆนะครับ เอาตรงนี้ทางตันแล้วครับทุกคน ไปทางไหนกันดีครับท่านผู้ชม แล้วว่าเรากลับทางเดิมของเรากันดีกว่านะครับ แต่ทางนี้เรายังไม่ได้สำรวจเลยนะครับ ท่านผู้ชม ไปกัน ปุ๊บ โห ไม่มี โอ้โห ตรงนี้ทางตันแล้วครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาฟาร์มแท่ง blaze กันดีกว่านะครับ รู้สึกว่าใน Nether Fortress ที่นี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มแท่ง blaze กันนะครับ ฟาร์มให้ได้เยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาท็อตออกด้วยนะครับ มันจะได้เกิดเยอะๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รอมัน เราต้องการประมาณ 16 แท่งนะครับ ตอนนี้เรามีแค่ 10 แท่ง ต้องการอีก 6 แท่งนะครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ ซึ่งถามว่าแท่งเบสเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร เราจะเอาไปปรุงยากันนะครับ ทุกคน โอเค โห drop ยากมากเลยครับ ไอแท่งเบสเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มได้ครบแล้วนะครับ ได้มาประมาณ 17 อันนะครับ ได้เกินมา 1 อันก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ตอนนี้เรา รู้สึกเริ่มจะหลงทางแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเรามาทางไหน โอ้ยทางนี้ นี่เราต้องนี่ไงตรงนี้เราเจอทางเข้าแล้วครับ โอเค เข้าบ้านกันกลับเข้าฐานของเราก่อนนะครับ นี่ก็เป็นฐานของผมนะครับ ก็จะมีพวกเตาเผา แล้วก็โต๊ะคราฟ แล้วก็กล่องงูกล่องหนึ่งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็เก็บไปนะครับ ปิ๊กกระดูกเราเก็บไปด้วยนะครับ nether wart ก็เก็บเอาไว้ แล้วก็ ดาบหินกากๆก็เก็บเอาไว้ในนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านไปทำห้องปรุงยากันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทำนะครับ สร้าง ตอนนี้น่าจะครบเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมเอาแท่งเบสมานี่หว่า แล้วผมจะเก็บไว้ในกล่องทำไมเนี่ยครับ ท่านผู้ชม โอเคจริงด้วย เดี๋ยวไปเอาแท่งเบสไปด้วยนะครับ โอเคเกือบลืมนะครับ ไปกลับบ้านของเรากันดีกว่า ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำห้องปรุงยากันนะครับ ซึ่งผมก็จะเจาะห้องเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จะทำเป็นประตูเข้าไปเลย ก็จะใหญ่สักประมาณ 5x5 นะครับ ห้อง ก็ไม่ต้องใหญ่มากครับ เอาสักประมาณ 5x5 ก็พอ ขุด แล้วก็ความสูงของห้องก็จะเอาสักประมาณ3บล็อกก็พอนะครับ เอาเฮ้ย เอา ทะลุเฉยเลยครับทุกคน ทะลุออกจากข้างนอกนั้นแสดงว่าผมต้องขุด ลงไปข้างล่างตรงนี้หน่อยนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอ้มีเหล็กด้วยครับทุกคน ขุดเหล็กโอเคขุดเหล็กไปด้วยนะครับ เหล็ก อุ้ยเจอเอมเมอรัลด์ด้วยครับท่านผู้ชม จะทำไงดีเนี่ยครับ บล็อกนี้หายากมากๆเลยครับ เราห้ามขุดนะครับ แล้วเราต้อง เก็บเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เรายังไม่ขุดนะครับ มันเป็น บล็อกที่หาค่อนข้างที่จะ ยากอยู่พอสมควรนะครับ เราห้ามขุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ขุดห้องได้ประมาณนี้แล้วครับ โอเคเราจะ มากั้นห้องกันนะครับ อย่างแรกเราก็จะ ทำหลังคาห้องก่อนนะครับ ขุดเอาไปส่วนกำแพงห้องก็จะเป็นอิฐบล็อกสีดำอันนี้นะครับ เป็น deepslate brick นะครับ หรือว่าอิฐสีดำ ใหญ่ประมาณ5 คูณ 5นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมลืมขุดไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ขุดที่หลังเอาละกันนะครับ ส่วนไอ้บล็อก emerald ตรงนี้ก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ ตกแต่งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยขุดออกนะครับ ห้องปรุงยาก็จะ ต้องเป็นสีดำๆแล้วผมก็จะทำที่เพาะปลูกเห็ดด้วยนะครับ หรือว่าเห็ด nether wart นะครับ เอาไว้สำหรับปรุงยา นะครับ ท่านผู้ชม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็วางแท่นปรุงยาได้เลยนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ต้องมี น้ำด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับ เอาตักใส่ขวดนะครับ แล้วก็ปรุงยา แล้วก็ตรงนี้ก็เอาออกนะครับ ทำเป็นที่เพาะปลูกไปนะครับ โอเควางไว้ เราต้องปลูกบน soul sand นะครับ ไอ้ nether wart เนี่ย ต้องปลูกไปบนทรายวิญญาณนะครับ แล้วก็ไปเอา nether wart มานะครับ ในกล่อง โอเค เอามาปลูกนะครับ ปลูกตรงนี้แล้วเสร็จแล้วมันก็จะโตนะครับ แล้วเราก็ เก็บเอานะครับ ถ้าเราอยากจะปรุงยาก็เราก็เอา วัตถุดิบเนี่ยมาใส่ในแท่นปรุงยาเอานะครับ ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ห้องปรุงยา โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถ ส่งความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ